สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ทักทายหน่อยเนาะ ทักทายหน่อย ไม่เจอกันนาน sumitomo sh130-6 เสี่ยติ หรือว่าเด็กชายปิติครับ <laughs> เด็กชายปิติจัดให้ในเฟซบุ๊กเขา โอ้โห นี่แกะกล่องมาได้ 4,000 ชั่วโมงพี่น้อง 24 เดือน ลืมเอาที่อัดจาระบีมา อาจจะมีเสียงดังนิดนึงครับ โอ้ 4,000 ชั่วโมงก็ยังเปรี๊ยะอยู่ อีซูซุเดก้าตั้งรับ โอ้ งานปากบ่อน้องเนี่ย สองงานนะ สองงาน เอ๊ะ ถึงไหมนี่ ขุดบ่อประมาณงาน เกือบ 2 งาน โอ้โห บอกให้อัดจาระบีไม่อัดพี่น้อง บอกว่าเลี้ยงช้างไว้หน่อย อ่ะ 13 ตันครึ่งครับ 4,000 ชั่วโมงยังเปรี๊ยะอยู่ แกบอกว่าแกไปล้วงน้ำมาเยอะ ก็เลยดังนะครับ จาระบีขาด เอาถอย เอาถอยเทครับ อีซูซุเดก้า 195 หน้าฝนก็ยังหางานได้เรื่อยๆ 13 ตันครึ่ง 4JJ K7V คายาบ้านะครับ คาวาซากิ K7V ตัวเดินคายาบ้า เครื่องยนต์อีซูซุ 4 สูบ คอมมอนเรล สเปคของเขาครับ ใบแท็ก 70 เซนครับ โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรีย 1 ตัว โอ้ ช้างไห้ตัวนี้ ช้างฮ้องพี่น้องเอ้ย โอ้ ต้องปั้น โอ้ จะปั้นทางนี่ก็หมดแล้วเนี่ย โอ้ ดินสวยครับ ดินสวยตรงนี้ เจอตอ เฮ้ย <laughs> sumitomo สังเกตที่ท่อไอเสียครับ ใหญ่ มีค่ายเดียวนะ โอ้ เพิ่งสึกมาครับ เถ้าแก่เพิ่งสึกมา หนีไปบวชอยู่ 7 วันครับ บวชแทนพระคุณพ่อแม่ หยุดไป 7-8 วัน 10 วันนะ แล้วก็มาลุยต่อ ตัวนี้ส่ง 60 เดือนนะครับ หรือว่า 60 งวด ผ่อนไปแล้ว 24 เดือน 4,000 ชั่วโมงยังเปรี๊ยะครับ ส่วนทรงเอวสีเนี่ย โอ้ สีออกกล้วยหอมเลยนะ สีสวยครับ สวยมาก สงสัยแกล้างมาเนี่ย พี่ใหญ่ขับรถไถ อาจจะมีลมพี่น้อง ช่วงนี้พายุเข้า รีวิวก็จะมีฝนตกบ้างครับนะ ฝนตกประปราย ก็ดูแลโดยลีดเวย์ครับ มี F6 ถ้า 210 นี่ F6 นะ เมื่อกี้พูดเกี่ยวกับปลายท่อไอเสียนะ ปลายคือเขาจะติดกับฝาปิดเลยครับนะ จะใหญ่ จอดไว้น้ำไม่เข้านะพี่น้อง น้ำไม่เข้า ฝนจะตกอะไรก็ไม่เข้า เพราะว่าพอเราเปิดฝามันก็จะออกเลย คือปลายท่อจะติดนะครับ ติด สังเกตว่า sumitomo ท่อจะใหญ่ ถ้า SH 210 F6 นี่จะ 4HK ครับ อันนี้ 4JJ 95 พลังม้าครับนะ 95 พลังม้า วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที บุ้งกี๋ 0.60 ลูกบาศก์เมตร เครื่องยนต์ก็เทียร์ 2 ครับนะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือว่ามลพิษ เอา EH 700 โอ้ ไม่ใช่ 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 EH 700 เป็น HO 7C เนาะ HO 7C นะคันนี้ ซูโม่เนี่ย โอ้ คันนี้ทนมากครับ รถดำ ยังปึ๊กอยู่เลย เดี๋ยวดูผลงานครับ ดูผลงานการขุดหน่อย ว่าฝีมือเป็นยังไง เขาขับรถมา 2 ปีแล้วครับ ขับเองเลย ขับเองแล้วก็ซื้อมาเอง ขับเองครับ นักเลงพอ กับเด็กชายปิติ โอ้ วันนี้เอาร่มมาต้องเสียบไว้ นี่ครับผลงาน ตรงนี้ก็งานเหมานะ งานเหมา จะปั้น โอ้ หน้าดินครับ หน้าดินสวย แต่ว่าเจาะไปประมาณ 2 เมตรนี่ น้ำออกแล้วครับเนี่ย น้ำออก วิ่งสี่คันก็สลับไปสลับมาครับนะ อย่างนี้ไม่เปลืองน้ำมัน แต่ว่าถ้าวิ่งพร้อมกันสี่เลย วิ่งสองหยุดสอง คนละ 10 เที่ยว ก็หยุด แล้วก็อีกสองก็มา 10 นะครับ เป็น 20 ก็รถดำน่าจะประมาณ 50-60 บาท อ้าว โอ้ ดินเนี่ย งามอีหลีพี่น้อง ดินออกทรายๆ นะ อย่างนี้จะปลูกอินทผลัมนี่จะดีมากครับนะ แต่ถ้าปลูกทุเรียนไม่ขึ้นนะ แต่อินทผลัมขึ้นครับ เด็กชายปิตินะครับ เป็นคนขับ เฮ้ย ที่จริงก็เฟซเขาชื่อเสี่ยตินะครับ คนสู้ชีวิตอีกคนหนึ่ง โอ้ คันนี้ก็ทรงผมไม่แน่ใจนะ น่าจะ น่าจะวันละ 2,000 หรือเปล่าครับนะ ฝีมือไม่ธรรมดาเนี่ย ปัจจุบัน sumitomo SH 130 รุ่น 6 ค่าตัวก็อยู่ที่ 2.95 นะครับ 2.95 ล้านนะครับ ความฟาสต์ของเขาก็สุดจัดนะครับ 1 2 3 4 5 หลอดไฟ 5 ดวงครับ ถือว่าเยอะนะ 1 2 3 4 5 ใช่ เครื่องนิ่มดีครับ อย่างว่ารถใหม่นะ แจกตั๋วก็แจกไป จะขึ้นปาดยังไงครับเนี่ย โอ้ มันต้องปั้นทางให้ด้วยครับ ข้างหลังเป็นสวนยางพาราพี่น้อง นี่ อันนี้เริ่มทำนาครับนะ ให้ดูนะ หว่านข้าวครับ เริ่มจะ โซนบุรีรัมย์ก็ชาวไร่ชาวนานะครับ ก็ทำกันอย่างนี้ วันนี้น่าจะ โอ้ 200 เที่ยวมั้งพี่น้อง เทแค่ 10-20 เมตรนี่ แต่ว่าเราต้องปั้นให้เขาด้วย เทนะ เอ้ ดู 24 เดือนครับ รถคันนี้ ผมดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม คุณกีก็ยังไม่ทำนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนสลักไปแล้ว เพราะว่าไปเล่นตอยูคามาเยอะ มีความเร็วสูงครับสำหรับ K7B บอกให้อัดจาระบีก็บ่อัดพี่น้องเอ้ย อัน ลืมเอามาว่าซั่น <laughs> โอ้ย ลืมอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้เอามา สนใจ sumitomo ก็ลีดเวย์นะครับ จัดให้ หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับนะ คันนี้ผมตามตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ เราค่อยดูว่าอีก 2 ปี อีก 3 ปี หรือว่าหมื่น ตอนนี้ 4,000 ชั่วโมง พอถึง 7-8,000 จะเป็นยังไงครับนะ แกก็ขับค่อนข้างจะขับโหดครับสำหรับเถ้าแก่คนนี้ เอ้ย สีสันก็ยังได้นะ เครื่องยนต์อีซูซุนะ ยังโสดครับ ยังโสด คนขับยังโสดนะ คือขับเองนะครับ เป็นเถ้าแก่เอง ก็หาเงินไปครับนะ ผ่อนรถไป ที่เหลือก็ใช้นะครับ อย่างวันนี้นี่ วันนี้เขามาเขาอาจจะได้ เขาได้เงินหมื่นนะพี่น้อง ได้เงินหมื่น จะได้เงินหมื่นนะ เพราะว่าเขาตัก สมมติว่าตัก 80 บาทเนาะ นะครับ 80 บาทก็ 100 เที่ยวก็ 8,000 แล้วปากบ่ออย่างนี้ตักก็น่าจะประมาณ 200 เที่ยวครับ โอ้ หมื่นกว่าบาทก็ แต่ก็รถขุดก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันครับ ทุกอาชีพมีข้อดีข้อเสีย อันเวลาท่านทำก็ลองศึกษาดูนะครับ นี่ก็ลงทุนเยอะนะ รู้สึกว่าแกจะดาวน์มาประมาณ 200,000 หรือ 300,000 ถอยไป ดำโซนบุรีรัมย์ก็จะใช้ยาง 8.25 นะครับ ขอบ 16 ส่วนใหญ่เป็นรถเก่านอก นี่ก็อีซูซุเอกาคันนี้ซื้อมาน่าจะ 50 กว่านะ อ้าว ที่เจาะไปจะเจอดินดานไหม 4,000 ชั่วโมงยังเปรี๊ยะครับ ในห้องเก๋งก็กว้างขวาง มีที่ชาร์จมือถือ เครื่องเสียง เบาะปรับนอนได้ครับ <laughs> โอ้ ฟันแหลมหมดนะ หกล้อก็ไม่มีที่อัดจาระบีด้วยครับนะ เอ๊ะ เป็นไร เป็นอะไร เป็นอะไร ดูผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ ถมที่ตรงนี้ 5 ไร่นะ ถมไปแล้ว ตรงนี้ข้างหลังมีขุดบ่อครับ เดี๋ยวอีกสองคันจะวิ่งครับ ฟุโซกับ NPR สนใจธุรกิจดินก็สอบถามได้นะครับ ศึกษาดีๆ พี่น้อง ทุกอาชีพมีข้อดีข้อเสีย ชอบแบบไหนก็จัดไป มีทุนน้อยก็ค่อยๆ ทำครับ ไม่จำเป็นต้องทำรถขุดก็ได้นะครับ ทำอย่างอื่นก็ได้ ถ้าเราถนัดก็ว่ากันไป สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 สนใจ sumitomo ก็สอบถามได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ